สวัสดีครับโฟนครับวันนี้นะครับก็มาเจออีกแล้วนะครับสำหรับ MX TECHTRICK นั่นเองครับสำหรับ MX TECHTRICK วันนี้นะครับก็มาเจอกันกับตัวของ iPadOS สิบเจ็ด นั่นเองครับโดยครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็ทำคลิปไปแล้วนะครับสำหรับ iPadOS สิบเจ็ด เนาะที่เป็น Beta Developer Version นั่นเองครับก็แนะนำให้ไปดูคลิปนั้นก่อนเลยนะครับซึ่งจะอธิบายไว้ละเอียดเลยนะครับแต่สำหรับในครั้งนี้ครับก็จะเป็นตัวเต็มแล้วนั่นเองครับครั้งที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมา recap กันคร่าวๆก่อนนะครับว่ามีอะไรกันบ้างเนาะโดยฟีเจอร์ที่พูดไปนะครับนั่นก็คือมีตัวของ Live Photo นั่นเองครับที่เราเนี่ยจะสามารถตั้งรูปภาพนะครับที่เป็นภาพเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นภาพ wallpaper ได้ที่หน้า lock screen เลยนั่นเองถัดมานะครับสำหรับ Live Activity นะครับที่จะเป็นการแสดงผลสำหรับกิจกรรมสดนั่นเองครับอย่างเช่นการจับเวลาที่สามารถจับเวลาได้หลายๆ อันพร้อมกันมากยิ่งขึ้นเนาะหรือว่าจะเป็นในส่วนของการสั่ง Delivery แล้วก็อยากจะรู้ว่าเอออาหารของเราถึงไหนอะไรยังไงบ้างแล้วนะครับอันนี้ก็สามารถดูได้แบบเรียลไทม์ถัดมาครับอย่าง widget หน้าจอล็อกที่เราจะตั้งได้ที่หน้าจอด้านซ้ายแบบนี้เลยนะครับรวมไปถึงอย่าง Interactive Widget นะครับที่เราจะสามารถเรียกใช้งานได้ที่หน้าจอล็อกเลย ถัดมานะครับอย่างแอป Health นั่นเองครับที่เรานะครับจะสามารถติดตามรอบเดือนได้ หรือว่าสามารถตั้งค่านะครับเพื่อให้แจ้งเตือนการกินยานั่นเองอันนี้ก็สามารถตั้งได้เหมือนกันรวมไปถึงแอปสุขภาพจิตนั่นเองครับที่เราจะบันทึกสุขภาพจิตของเรานะครับแต่ละช่วงเวลาว่าแต่ละช่วงเวลาของเรานะครับคิดอะไรไปบ้างนะครับและถัดไปครับสำหรับแอปโน้ตกับไฟล์ พี ดี เอฟ นั่นเองครับสำหรับในครั้งนี้เนี่ยเราสามารถดูไฟล์ พี ดี เอฟ ได้แล้วนะครับบนไฟล์โน้ตนั่นเองแล้วก็สามารถแก้ไขได้อย่างอิสระเลยนะครับโดยที่ในหนึ่งไฟล์โน้ตเนี่ยก็สามารถเปิดพร้อมกันได้หลากหลายไฟล์ พี ดี เอฟ นั่นเองครับและถัดไปครับสำหรับ Auto Fill สำหรับไฟล์ พี ดี เอฟ เนาะอันนี้เนี่ยนอกจากที่เราเนี่ยจะกรอกพวก Auto Fill ต่างๆ บนแอป Files ได้แล้วนะครับอันนี้เนี่ยเราก็สามารถ Auto Fill ข้อมูลนะครับบนแอป Note ได้เลยเหมือนกัน และถัดไปนะครับที่พูดถึงกันแล้วเนี่ยสำหรับ External Display นะครับอันนี้นะครับเราก็สามารถใช้กล้องตัวของ iPad เนี่ยมาเป็นกล้องนะครับสำหรับสนทนาสำหรับ FaceTime ได้เลยครับอ่ะสำหรับที่อัปเดตกันมาในครั้งนี้ครับสำหรับตัวเต็มเนาะว่าจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวโฟนจะพามาดูกันเลยครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่หน้าจอล็อกกันเลยครับ และสำหรับในครั้งนี้ครับที่มีการอัปเดตเข้ามานะครับนั่นก็คือในส่วนของ wallpaper นั่นเองครับสำหรับ wallpaper เนี่ยก็มีหลากหลายแบบมากยิ่งขึ้น ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยก็มีความแตกต่างกันออกไปนะครับทุกคนอ่ะอย่าง wallpaper อันนี้ก็จะเป็น wallpaper ปกตินะครับที่ไม่มีตัวของ dynamic wallpaper นะซึ่งสำหรับรูปปกติแล้วเนี่ยเรานะครับก็สามารถเลื่อนเปลี่ยนสีได้แบบนี้เลยนะครับและตรงนี้เองนะครับเราก็กด สาม จุดตรงนี้นะครับเพื่อดูรูปภาพในคลังได้เพื่อที่จะเอามาตั้งนะครับเป็น wallpaper นั่นเองนี่กดไปปุ๊บเรานะครับก็สามารถเลือกรูปได้ว่าจะเอารูปไหนนะครับและถัดไปครับสำหรับการเพิ่มหน้า wallpaper นะครับก็สามารถเพิ่มได้ตรงนี้ง่ายๆเลยนะครับแค่กดบวกนะครับนี่ตรงนี้เราจะเห็นได้เลยนะครับว่ามี wallpaper นะครับที่เพิ่มเข้ามาหลากหลายอันเลยนะครับสำหรับ wallpaper dynamic นะครับที่มีการเคลื่อนไหวนะครับอย่างแรกสภาพอากาศและดาราศาสตร์นั่นเองครับเราก็สามารถเลือกนะครับได้ตามกลุ่มดาวเนาะสำหรับ wallpaper นะครับกลุ่มดวงดาวแบบนี้นะครับเวลาที่ หน้าล็อกเนี่ยเขาจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้นะครับ และเวลาที่เรา unlock ไปวึบเขาจะมี dynamic นะครับเล่นกับตัวของหน้าจอล็อกแบบนี้เลยนั่นเอง และสำหรับถัดไปครับ wallpaper ที่น่าสนใจนะครับนี่เขานะครับมีการเพิ่มในส่วนของ Kaleidoscope มานะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น wallpaper ที่คล้ายๆกับภาพลวงตาแบบ illusion นะทุกคน เออ และถัดไปนี่สำหรับ emoji เราก็เลือกได้เหมือนกันนะครับว่าเราจะเลือก pattern แบบไหนนะครับ และ wallpaper ถัดไปนะครับที่เป็น wallpaper dynamic เนาะก็จะเป็นอย่างในตัวของเอกภาพนี้นั่นเองครับ อันนี้เนี่ยเราก็สามารถเลือกรูปแบบสีได้ว่าเราเนี่ยอยากจะให้เขาเปลี่ยนเป็นสีไหน ถัดไปนะครับสำหรับ wallpaper dynamic ธง Pride ของเรานะครับนี่อ่ะสมมุติว่าโฟนเลือกเป็นอันนี้นะครับ เวลาที่เรา unlock มาปุ๊บนี่ wallpaper เขาจะมีความเคลื่อนไหวนะครับทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูอีกอันนึงนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งสำหรับอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆกับในส่วนของธงนะครับที่พาดปลิวไปมานั่นเองครับ และถัดไปนี่ที่มีการเพิ่มเข้ามาสำหรับ wallpaper dynamic นะครับสำหรับ wallpaper สวัสดีกับ wallpaper แบบมีความชัดลึกนะครับ อันนี้ก็มีการเพิ่มเข้ามาเนาะอ่ะและถัดไปนะครับสำหรับ wallpaper dynamic ของเรานะครับเลื่อนลงมานี่จะเห็นได้เลยนะครับว่ามีตัวของ view แบบนี้นะครับที่เป็นดาวตกนะครับแบบนี้เนาะและ wallpaper สุดท้ายนะครับในส่วนของธง Pride นั่นเองครับนี่เมื่อตั้งไปแล้วนะครับแล้วก็มีการ unlock มาฟึบตัวของธงนะครับมันก็จะถูกย่อนะครับให้เล็กลงนะครับนี่สำหรับ wallpaper นะครับที่เราตั้งตั้งมาเนี่ยมันเยอะมากนะครับเราก็สามารถเลื่อนขึ้นอย่างนี้เพื่อลบออกได้นี่กดลบไปได้เลยนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นทั้งหมดนะครับสำหรับ wallpaper ที่มีการอัปเดตเข้ามานะครับให้เราเนี่ยสามารถเลือกเล่นได้นะครับสำหรับ wallpaper แบบ Dynamic แบบนี้นั่นเองครับ และตรงนี้เองนะครับสำหรับหน้าจอล็อกของเราก็ยังไม่หมดนะครับสำหรับตัวของ widget นะครับที่เพิ่มเข้ามาเนาะเราเนี่ยสามารถเพิ่ม widget ได้นะครับที่ครั้งที่แล้วเนี่ยโฟนก็ลองให้ดูกันแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยเรากดปรับแต่งนะครับไปที่หน้าจอล็อกเรากดบวกนะครับเพื่อเลือก widget ได้ว่าเราเนี่ยต้องการที่จะเลือก widget อะไรบ้างนะครับสมมุติว่าเป็นปฏิทินตรงนี้นะครับหรือว่าแบตเตอรี่นะครับสภาพอากาศหรือว่าการเตือนความจำอันนี้เนี่ยก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้เหมือนกันนี่แต่ที่พิเศษในครั้งนี้ครับเวลาที่เรานะครับมีการเลือกเปลี่ยนนะครับตัวของสีนะครับตัวอักษรนะสมมุติว่าโฟนเลือกเป็นสีเหลืองนี้นะครับอ่ะแล้วก็มีการเปลี่ยนสีตรงนี้นะครับนี่จะเห็นได้เลยนะครับว่าตัวของ widget เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนสีนะครับตามตัวของอักษรของนาฬิกาของเราเลยนั่นเองครับและตรงนี้ครับเราเนี่ยสามารถ interactive นะครับกับตัวของ widget ได้เลยอย่างสมมุติว่าโฟนมีการเตือนความจำตรงนี้ และเราเนี่ยไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องเข้าไปแอปนะครับ Reminder นะครับเพื่อกดว่าเออฉันติ๊กอันนี้แล้ว เราสามารถติ๊กตรงนี้ได้เลย ปึ้งเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถเลือกนะครับแล้วก็สามารถ interactive นะครับกับตัวของ widget นะครับได้ผ่านหน้าจอล็อกเลยนั่นเอง อันนี้เนี่ยมันก็จะเพิ่มเข้ามานะครับทำให้เราเนี่ยสามารถนะครับใช้งานตัวของ widget เนี่ยได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็อิสระมากขึ้นผ่านหน้าจอล็อกตรงนี้เลยนั่นเองครับ และถัดมาครับสำหรับการอัปเดตเนาะนั่นก็คือในส่วนของ iMessage นั่นเองครับเวลาที่เราเข้ามาแล้วนะครับนี่เราก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าปุ่มบวกเนี่ยเขามีความเปลี่ยนไปนั่นเองที่จะเป็นการอัปเดตนะครับในส่วนของดีไซน์ปุ่มแบบนี้แบบใหม่นะครับแล้วก็ถัดไปนะครับสามารถทำสติกเกอร์ได้นะครับหรือว่าการส่งสติกเกอร์แบบ Live Sticker อันนี้เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับเหมือนบน iPhone เลยครับและฟีเจอร์ถัดมานะครับที่มีการเพิ่มเข้ามาในครั้งนี้นะครับอย่างฟีเจอร์การค้นหาสมมุติว่า Phone เนี่ยต้องการที่จะค้นหานะครับข้อความที่ส่งกับ Phone ไว้นะครับแล้วก็เลือกเป็น keyword สำคัญนะครับที่เราต้องการที่จะค้นหาเนาะอย่างเช่นคำว่าสวัสดีแล้วกันนะครับอ่านี่ก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าเขาก็จะขึ้นข้อความนะครับที่มี keyword คำว่าสวัสดีเนี่ยมาเนาะว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้เลยนั่นเองครับอันนี้นะครับก็จะทำให้เรานะครับสามารถค้นหานะครับข้อความได้อย่างง่ายมากขึ้นเลยนั่นเองครับ โอเคครับและฟีเจอร์ถัดไปนะครับอย่างฟีเจอร์ Audio Transcription นะครับเวลาที่เพื่อนของเรานะครับมีการส่งข้อความเสียงมาแบบนี้นะครับเขาก็สามารถดูได้เลยนะครับว่ามีการ transcription นะครับตัวของเสียงเนี่ยว่าอะไรบ้างนะครับสมมุติว่า Phone เปิดเสียงนะ
Hi, this is audio transcription on iPhone fifteen Pro Max.
อ่านี่นะครับเขาก็สามารถเปลี่ยนนะครับจากข้อความเสียงเนี่ยเป็นตัวหนังสือออกมาให้เราแบบนี้ได้เลยนะครับโดยที่ความแม่นยำเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะอันนี้เนี่ยก็จะมีการถอดนะครับตัวหนังสือให้เรานะครับโดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องกดฟังเสียงก่อนนะครับก็สามารถอ่านได้เลยนะครับว่าเสียงที่เพื่อนของเราเนี่ยส่งมาเนี่ยมีอะไรบ้างแต่อันนี้นะครับเท่าที่ Phone ครับส่งไปแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถแปลงกลับไปเป็นตัวหนังสือได้นะครับจาก iPad เนาะสมมุติว่า Phone ส่งนะครับจาก iPad ให้ดูนะ Hi this is transcription on iPad Pro twenty twenty มันจะยังไม่ขึ้นมานะครับทุกคนแต่เรานะครับก็สามารถกดดูได้นะครับจากที่เพื่อนของเราเนี่ยส่งมานะครับซึ่งอันนี้เนี่ย Phone ส่งมาจาก iPhone สิบห้า Pro Max นั่นเองครับโอเคครับที่ Phone ลองให้ดูกันเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ iPad Pro นะครับสองพันยี่สิบที่เป็นโมเดลเก่านะครับที่จะเป็นชิป A อยู่นะครับแต่ถ้าสมมติว่าเป็น iPad ตัวใหม่นะครับที่เป็นชิป M Series แบบนี้แล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถแปลงนะครับตัวของ Audio Transcription ให้เราได้เลยนะครับอันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆอันนี้ก็ลองไปเล่นกันดูได้ครับ และถัดไปนะครับที่มีการเพิ่มเข้ามานะครับคล้ายกับในส่วนของ iPhone เลยนะครับนั่นก็คือ Spotlight Search นั่นเองครับอันนี้เนี่ยเราสามารถค้นหาการตั้งค่านะครับผ่าน Spotlight ได้เลยเพียงแค่เพื่อนๆนะครับเลื่อนลงมาแบบนี้แล้วก็พิมพ์ค้นหาได้เลยครับลดแสงค่ะเขาจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็กดเปิดแบบนี้ได้เลยนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็จะมีการค้นหานะครับการตั้งค่านะครับผ่านตัวของ Spotlight Search แบบนี้ได้เลยนั่นเองครับ และแอปถัดมานะครับที่มีการอัปเดตมานะครับนั่นก็คือ Reminder นะครับหรือว่าเตือนความจำนั่นเองนะครับนี่เวลาที่เรากดเข้ามาอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับทุกคนก็จะเห็นได้เลยว่า list รายการเนี่ยมันจะเป็น list ลงมาแบบนี้นะครับซึ่งมันก็จะเต็มหน้าจอเลยเนาะไอ้ที่เราใช้นะครับพื้นที่ในส่วนที่เราใช้มันก็จะมีแค่นี้เองนะครับพื้นที่ที่เหลือตรงนี้มันก็จะเป็นพื้นที่ที่เหลือว่างเปล่านะครับทำให้เราเนี่ยอาจจะเสียพื้นที่ในการใช้ตรงนี้ไปนะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับเราก็สามารถเลือกดูเป็นคอลัมน์ได้นะครับเพียงแค่กดสามจุดขวาบนตรงนี้ แล้วดูเป็นคอลัมน์ครับนี่มันก็จะขึ้น list มาแบบนี้เลยนะครับซึ่งถ้าเรามี list อื่นๆอีกนะครับมันก็จะขึ้นเรียงตามลงไปแบบนี้เลยนะครับ ถัดมาครับสำหรับการอัปเดต Safari กันบ้างนะครับในครั้งนี้เนี่ยก็มีการเพิ่มฟีเจอร์ที่น่าสนใจหลายอย่างเลยนะครับอย่างเช่นการฝังแท็บนะครับไว้ด้านบนเมนูของเราเลยนะครับสมมุติว่าเราเปิด Safari มาตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าแถบ Favorite ของเราเนี่ยจะอยู่ที่หน้าเริ่มต้นเนาะแต่มันจะยังไม่ถูกฝังไปนะครับที่แถบด้านบนนี้นะครับซึ่งถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆนะครับต้องการที่จะเปิดนะครับก็สามารถเข้ามาเปิดได้เพียงแค่เข้ามาที่การตั้งค่านะครับนี่เลื่อนลงมานะครับก็จะเห็นคำว่า Safari กดมาได้เลยนะครับนี่แล้วก็จะเห็นคำว่าแสดงแถบรายการโปรดนะครับกดเปิดไปได้เลยแล้วก็สลับมาเป็น Safari นะครับก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าแถบ Favorite ของเรานะครับก็จะขึ้นตามที่เรา Favorite ไว้ตรงนี้เลยนะครับซึ่งอันนี้เองนะครับข้อดีเขานะครับก็สมมุติว่าเวลาที่เรา surf เว็บอื่นๆอยู่นะครับและเราต้องการที่จะสลับนะครับเข้าไปแถบ Favorite ที่เราต้องการเลยนะครับเราก็สามารถสลับไป mxphone แบบนี้ได้หรือว่า Apple ก็สามารถสลับมาแบบนี้ได้เลยนะครับซึ่งถือว่ารวดเร็วแล้วก็ง่ายเลยไม่จำเป็นที่จะต้องกดแท็บใหม่นะครับแล้วก็กดอันนี้อันนี้มันหลายอันนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยร่นระยะเวลานะครับในการเข้าหน้า Favorite ของเรานั่นเองครับ และถัดมากันบ้างนะครับสำหรับแท็บแบบนี้นะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถเลือกแท็บการเปิดได้นะครับว่าเราต้องการที่จะเป็นแท็บปกติแบบนี้หรือว่าแท็บแบบย่อนะครับซึ่งแท็บแบบย่อเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกในตั้งค่าสำหรับเมนู Safari เหมือนกันนะครับเลื่อนลงมานะครับก็จะเห็นคำว่ารายการแท็บแยกกันนะครับหรือว่ารายการแท็บแบบกระทัดรัดแบบนี้ครับสมมุติว่าเรากดตรงนี้ไปนะแล้วเราสลับเป็นนี่แถบแบบกระทัดรัดแบบนี้นะครับซึ่งเขาเนี่ยก็จะมีการย่อนะครับแถบอื่นๆนะครับออกไปเนาะเวลาที่เรากดไปอันไหนแล้วนะครับแถบนั้นก็จะถูกขยายขึ้นมานะครับแล้วก็แถบอื่นก็จะถูกย่อออกไปนั่นเองครับ ถัดมานะครับสำหรับแท็บ Privacy นั่นเองครับเวลาที่เราจะเปิดแล้วเนี่ยเราก็จะกดแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะกดเข้าไปนะครับสำหรับแท็บ Privacy นั่นเองแต่ครั้งนี้เราอาจจะค้นหากันยากขึ้นนิดนึงนะครับเพื่อมีความเป็นส่วนตัวนั่นเองเนาะสมมติว่าโฟนต้องการที่จะเข้าแท็บ Privacy นะครับพอมาตรงหน้านี้แล้วเนี่ยให้เพื่อนๆกดตรงนี้ครับปึ้งก็จะเห็นคำว่าส่วนตัวตรงนี้นะครับก็จะสามารถเข้าหน้า Privacy แบบนี้ได้เลยนะครับนี่หรือว่าอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยู่ในหน้าปกติอยู่นะแล้วต้องการที่จะเข้าแท็บ Privacy ก็สามารถกดแท็บซ้ายบนตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็จะเห็นคำว่าส่วนตัวตรงนี้นะครับนี่แท็บ Privacy ก็จะขึ้นมานะครับก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าหน้าแท็บนะครับได้อย่างง่ายมากขึ้นเลยนั่นเองครับสำหรับแท็บส่วนตัวหรือแท็บ Privacy นั่นเองครับ และถัดมานะครับสำหรับ Safari นะครับก็เหมือนกันเลยนะครับกับบน iPhone เนาะที่เราเนี่ยจะสามารถสร้างโปรไฟล์ใหม่นั่นเองสำหรับโปรไฟล์เนี่ยเราก็สามารถเข้ามาที่ตั้งค่าแล้วก็หน้า Safari แบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับก็จะเห็นคำว่าโปรไฟล์ใหม่แบบนี้นะครับกดไปได้เลยเนี่ยสมมุติว่าโฟนต้องการที่จะเพิ่มโปรไฟล์ใหม่นะครับเป็นเกี่ยวกับบ้านแล้วกันนะครับ กดเสร็จสิ้นไปได้ปึ้งสำหรับแท็บ Profile Home ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเข้าไปได้เนาะแล้วก็เลือกเป็น Profile Home นี่นะครับ เลือก Profile แล้วก็เลือกเป็น Home ได้เลยนะครับ นี่ก็จะสังเกตได้เลยนะครับ ว่าเวลาที่เราสลับกลับมาเป็น Home แล้วเนี่ยพื้นหลังของเขานะครับก็จะมีความเปลี่ยนไปเนาะสมมติว่าสลับกลับไปเป็น mxphone ปึ้งนี่ก็จะเลือกเปลี่ยนได้นะครับสำหรับพื้นหลังเนาะแล้วก็สามารถกดแก้ไขพื้นหลังแบบนี้ได้นี่ก็สามารถเลือกพื้นหลังได้นะครับ ว่าเราอยากจะเลือกแบบไหนนะครับ และถัดไปกันบ้างสำหรับ extension นะครับ ในครั้งนี้เนี่ย Safari บน iPad นะครับ ก็รองรับ extension มากมายแล้วนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเข้ามาโหลดเพิ่มกันได้นะครับ โดยที่เข้ามาที่การตั้งค่านะครับ Safari เหมือนเดิม ก็เลื่อนลงมานะครับ ก็จะเห็นคำว่าส่วนขยายนี่เองนะครับ แล้วก็สามารถเลือกส่วนขยายเพิ่มเติมได้นะครับ นี่เขาก็จะพาเรานะครับมาที่หน้า App Store นั่นเองครับ extension ที่รองรับเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ทุกคนนี้ก็ทั้งฟรีนะครับ แล้วก็มีแบบเสียเงินนั่นเองครับ อันนี้ก็สามารถมาโหลดกันได้เนาะสำหรับ extension ครับ แล้วก็สามารถเลือกปิดเปิดนะครับตามโปรไฟล์ของเราได้นะครับ ว่าโปรไฟล์อันนี้นะครับเราอยากจะเปิด extension อันนี้นะครับหรือว่าอีกโปรไฟล์หนึ่งเราต้องการที่จะปิดอันนี้ หรือจะเปิดอีกอัน ก็สามารถตั้งค่าได้ทั้งหมดเลยนั่นเองครับ และถัดมานะครับสำหรับแอป Note กันบ้างในครั้งนี้เนี่ยเราสามารถจัดการ พี ดี เอฟ ได้ดีมากขึ้น ครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็พูดกันไปแล้วนะครับสำหรับตัว Beta Developer นะครับที่เขาเนี่ยสามารถจัดการไฟล์ พี ดี เอฟ ได้นะครับทั้งในส่วนของ Auto Fill เองหรือว่าอะไรก็ตามแต่ แต่ครั้งนี้เนี่ยเรานะครับสามารถเพิ่มนะครับ พี ดี เอฟ เนี่ยเข้าไปเนาะแล้วก็สามารถจัดการได้ดีมากขึ้นนะครับนี่เดี๋ยวโฟนจะลองให้ดูนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นเอกสารในส่วนของ พี ดี เอฟ นะครับจะเห็นได้เลยนะครับว่าเวลาที่ พี ดี เอฟ เข้ามาในส่วนของ Note แล้วเนี่ยเราสามารถย่อขยายไฟล์ได้เลยนะครับอยากจะให้เขาเล็กเขาใหญ่แค่ไหนเนาะนี่เราก็สามารถปรับได้เลยนะครับและตรงนี้เองนะครับเราก็สามารถแสดงรูปย่อได้เหมือนกันนะว่าทั้งหมดเนี่ยมีกี่หน้านะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่หน้าไหนสามารถกดสลับมาหน้านั้นได้เลยนะครับและในโน้ตนี้นะครับเราก็สามารถเขียนเข้าไปได้เหมือนกันนะครับว่าเราเนี่ยอยากจะเขียนอะไรบ้างซึ่งอันนี้เนี่ยก็สามารถรองรับการเขียนนะครับแบบภาษาไทยอีกด้วยอ่าเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับเราก็สามารถเลื่อนมาตรงนี้ได้นี่หรือว่าต้องการที่จะพิมพ์ต่อก็สามารถกดพิมพ์ได้ต่อเหมือนกันนะอะไรแบบนี้เลยนะและสำหรับในโน้ตนี้นะครับโฟนก็มี พี ดี เอฟ อยู่แล้วใช่ไหมครับทุกคนแต่ถ้าสมมุติว่าต้องการที่จะเพิ่มเข้ามาอีกนะครับก็สามารถทำได้กลับไปที่ไฟล์นะครับนี่กดแชร์มาอีกทีนึงนะครับซึ่งเราเนี่ยก็สามารถเลือกโน้ตนะครับที่มีอยู่แล้วได้เนาะนี่ก็เลือกเป็นอันนี้นะครับอันที่เราสร้างกันไปเมื่อกี้นะครับอ่าแล้วก็กดบันทึกครับจากนั้นกลับไปที่โน้ตเมื่อกี้นะครับนี่ในโน้ตเมื่อกี้นะครับเราก็จะมีไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับด้วยกันสองชุดแล้วนะครับซึ่งก็จะสามารถจัดการไฟล์ พี ดี เอฟ ได้อย่างง่ายขึ้นแบบนี้เลยนั่นเองครับ และถัดมานะครับสำหรับไฟล์โน้ตนะครับครั้งนี้นะครับเราก็สามารถแทรกไฟล์โน้ตอื่นนะครับเพื่อที่จะลิงก์ไปหาไฟล์โน้ตนั้นได้อ่ะสมมุติว่าโฟนกำลังจะพิมพ์นะครับอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับการทำอาหารนะครับแล้วโฟนเนี่ยมีไฟล์หรือว่าโน้ตเกี่ยวกับส่วนผสมอยู่แล้วนะครับแล้วโฟนต้องการที่จะเพิ่มเข้ามาในนี้นะครับตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆกดลูกศรนะครับที่ชี้ไปทางขวานะครับติดกันสองครั้งแบบนี้ปึ้งๆเขาก็จะขึ้นมานะครับว่าโน้ตล่าสุดที่เราพิมพ์ไปเนี่ยมีอะไรบ้างอย่างเช่นส่วนผสมที่โฟนต้องการที่จะเพิ่มเข้ามาในโน้ตของการทำอาหารเนี่ยก็สามารถกดมาได้นี่นะครับลิงก์โน้ตนะครับสำหรับส่วนผสมเนี่ยก็จะถูกเพิ่มเข้ามานะครับในโน้ตของการทำอาหารแล้วนะครับซึ่งเราเนี่ยก็สามารถกดเข้าไปปึ้งได้เพื่อที่จะดูส่วนผสมว่ามีอะไรบ้างนะครับอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการสร้างทางลัดนะครับเพื่อที่จะไปหาโน้ตอีกโน้ตหนึ่งได้ในกรณีที่เราเนี่ยไม่อยากจะให้เขาอยู่ในโน้ตเดียวกันนะครับเราก็สามารถกดมาตรงนี้ได้เหมือนกันหรือว่าตรงนี้ครับกดค้างไว้ปึ้งแล้วก็เพิ่มลิงก์ตรงนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าเราเนี่ยสามารถเพิ่ม ยู อาร์ แอล โน้ตขึ้นมาได้หรือว่าชื่อโน้ตได้สมมติว่าโฟนต้องการที่จะเพิ่มส่วนผสมนะครับก็สามารถหาได้เลยแล้วก็กดได้เลยแล้วก็ปึ้งไปแบบนี้นะครับนี่ก็จะขึ้นมาอีกอันหนึ่งแล้วแล้วก็เวลากดไปก็จะเด้งมาอีกหนึ่งโน้ตนะครับอันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันและถัดไปที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้นะครับเราก็สามารถเพิ่มลิงก์ได้เหมือนกันนะอย่างเช่นลิงก์ที่เราแบบว่า search browser อะไรต่างๆนะครับสมมุติว่าโฟนเลือกต้องการเป็นลิงก์ mxphone แบบนี้นะครับกดมาวางปั๊บไปนี่ลิงก์ mxphone นะครับก็ถูกเพิ่มเข้ามาในโน้ตแล้วนะครับแล้วก็กดไปก็จะเข้ามาสู่ลิงก์แบบนี้ง่ายๆเลยนะครับซึ่งอันนี้นะครับมันก็จะเป็นการเพิ่มลิงก์นะครับในโน้ตนั่นเองเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถกดลิงก์ได้ง่ายๆเข้าไปที่เบราว์เซอร์เลยนั่นเองครับ และถัดมานะครับสำหรับฟีเจอร์อย่าง Stage Manager นะครับครั้งที่แล้วเนี่ยอัปเดตไปนะครับก็ถือว่ามีประโยชน์มากและหลายคนเนี่ยก็ใช้กันแบบว่าโอ้โห คุ้มมากนะครับแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยเขาอัปเกรดมาให้ในส่วนของ Stage Manager เนี่ยใช้งานได้เก่งมากขึ้นนะครับโดยที่สำหรับ Stage Manager เนี่ยที่จะรองรับนะครับนั่นก็คือ iPad Pro นะครับที่จะเป็น ซี พี ยู เอ สิบเอ็ด แซด และ เอ สิบสอง แซด นะครับแล้วก็สำหรับ iPad นะครับที่ใช้ชิป M Series นะครับทุกรุ่นอันนี้เนี่ยสามารถเรียกใช้งาน Stage Manager ได้เลยนะครับเพียงแค่เพื่อนๆปัดลงมาแล้วก็จะเห็นคำว่า Stage Manager ตรงนี้เลยกดไปได้เลยครับนี่สมมุติว่าโฟนจะเรียกตัวของ Luma Fusion ขึ้นมาตึ้งแบบนี้นะครับนี่ปกติมันก็จะเต็มหน้าแบบนี้ใช่ไหมถ้าสมมุติว่าจะเป็น Stage Manager ก็อย่างนี้ได้เลยนะครับเราสามารถปรับ Sizing ของเขานะครับได้อิสระมากๆแล้วก็ยืดหยุ่นมากๆแบบนี้อยากจะวางตรงไหนนะครับก็วางได้หมดเลยทุกตำแหน่งของหน้าจอเลยนะครับซึ่งมันเป็นการเพิ่มอิสระนะครับในการวางหน้าต่างของ Stage Manager ได้ดีมากยิ่งขึ้นและถ้าเรานะครับต้องการที่จะเปิดพร้อมกันสี่แอปในหน้าจอเลยเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะทุกคนอ่าก็กด Resize มาได้เลยนี่นะครับเราก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าเราสามารถเปิดได้พร้อมกันแบบเต็มเต็มหน้าแบบนี้เลยแบบทั้งสี่แอปแบบนี้เลยนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยแค่ที่มันรองรับนะครับมันก็จะซ้อนกันแบบเป็น pattern ที่มันค้างเอาไว้นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราปรับอิสระได้เลยว่าเราอยากจะปรับ pattern อะไรแบบไหนนะครับนี่ซึ่งถือว่าเป็นข้อดีนะครับสำหรับการอัปเดต Stage Manager มาในครั้งนี้นั่นเองครับ เป็นเหมือนกันไหมครับทุกคนเวลาที่เราปรับนะครับ widget เนาะ move ไปตามหน้าต่างๆแล้วนะครับแล้วเราเนี่ยไม่ต้องการที่จะให้เขาเนี่ยตั้งมาเป็นแบบนี้นะครับอยากจะให้เขากลับไปเป็นเหมือนเดิมอ่ะเราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับเพียงแค่นี่นะครับเขย่าหน้าจอ iPad นะครับแล้วก็กดเลิกทำ widget ของเรานะครับก็จะกลับไปตำแหน่งเดิมนะครับที่เราทำการตั้งเอาไว้นั่นเองตรงนี้เองนะครับเพื่อนๆก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับเพียงแค่เพื่อนๆเข้าไปที่การตั้งค่าครับนี่แล้วก็จะเห็นคำว่า multitasking และก็คำสั่งนิ้วนะครับเลื่อนลงมานะครับก็จะเห็นคำว่าเขย่าเพื่อเลิกทำนะครับนี่อันนี้ก็สามารถกดเปิดเอาไว้ได้เลยนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการปรับนะครับเหมือนกับที่เราเขย่าบน iPhone เพื่อเลิกทำนั่นเองครับ และถัดมาครับสำหรับสุขภาพสายตากันบ้างนะครับบางทีเนี่ยเวลาที่เราเล่นนะครับ iPad ไปแล้วเนี่ยเราก็อาจจะไม่รู้ตัวนะครับว่าตาของเราเนี่ยใกล้กับจอ iPad ขึ้นมากเรื่อยๆแล้วนะครับซึ่งถ้าสมมุติว่าตาของเราเนี่ยใกล้มากนะครับเกินกว่า สามสิบ เซนติเมตรนะครับจากหน้าจอเนี่ยเขาก็จะมีการเริ่มแจ้งเตือนแล้วนะครับซึ่งสำหรับฟีเจอร์นี้แล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆต้องการที่จะเปิดนะก็แนะนำให้เข้าไปที่การตั้งค่าครับเลื่อนนะครับมาที่ในส่วนของเวลาหน้าจอนั่นเองครับอ่าก็จะเห็นได้นะครับว่าเวลาที่เรากดมาแล้วเนี่ยก็จะเห็นระยะหน้าจอขึ้นมากดไปนะครับและกดเปิดครับและเวลาที่สายตาของเรานะครับจ้องไปที่ iPad ใกล้มากจนเกินไปเนี่ยเขาก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาให้เราเนี่ยรักษาระยะห่างจากหน้าจอนั่นเองครับอันนี้เนี่ยเขาก็จะใช้ความสามารถพิเศษนะครับมาจากกล้อง True Depth ที่อยู่ด้านหน้าของ iPad นั่นเองอันนี้ก็ถือว่าเยี่ยมมากๆเลยครับสำหรับ iPad นั่นเองครับ และสำหรับการต่อจอนอกแบบนี้นะครับเวลาที่เรา FaceTime เองเนี่ยเราก็สามารถใช้หน้าจอนะครับหรือว่ากล้องเองเนี่ยที่เป็นหน้าจอนอกนะครับหรือว่ากล้องด้านนอกได้เนาะเดี๋ยวโฟนจะทำการโทรหาฟิลให้ดูก่อนนะครับว่าเวลาที่เราใช้กล้องหน้าจาก iPad แล้วเนี่ยเป็นยังไงเนาะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นกล้องของ iPad นั่นเองเนาะอ่ะเดี๋ยวโฟนจะสลับไปใช้กล้อง external monitor ข้างนอกนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างตัวของจอนะครับก็จะติดขึ้นมานะครับแล้วก็กล้องก็จะสลับไปใช้กล้องของ external monitor ข้างนอกแล้วนี่ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมอันนี้เนี่ยมันก็จะมีการสลับไปใช้ให้เรานะครับโดยอัตโนมัติเลยโดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องเข้าไปที่ตั้งค่าก่อนนะครับแต่อันนี้เนี่ยเขาก็สลับให้เราเลยและวิธีถัดไปนะครับนั่นก็คือเวลาที่เรา FaceTime เองเนี่ยต่อกับหน้าจอทีวีนะแล้วก็มีการใช้กล้อง iPad ได้เหมือนกันเดี๋ยวโฟนจะทดลองให้ดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างครับการต่อหน้าจอ iPad นะครับต่อเข้ากับตัวของทีวีตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้งานวิดีโอคอลนะครับขึ้นไปหน้าจอทีวีได้เราสามารถกดสามจุดเมนูตรงนี้ได้นะครับเพื่อให้เขาย้ายไปบนหน้าจอทีวีปึ้งอันนี้นะครับก็จะขึ้นไปเลยแบบนี้เนาะแล้วเราเนี่ยก็จะใช้นะครับตัวของกล้อง iPad เนี่ยในการสนทนาอันนี้นะครับเขาก็จะเหมาะเลยนะครับสำหรับการสนทนาที่เอาไว้ใช้สนทนาหลายๆคนนะครับแล้วก็ต่อกับหน้าจอทีวีนะครับเพื่อที่จะได้เห็นหลายๆคนแบบนี้เนาะอันนี้ก็จะเหมาะเลยครับสำหรับการคุยหลายคนนั่นเองครับ โอเคครับทุกคนและสำหรับฟีเจอร์นะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับใน iPadOS สิบเจ็ด นั่นคือในส่วนของ Effect Video FaceTime นั่นเอง เวลาที่เราคุยกับเพื่อนแล้วเนี่ยแล้วอยากจะมีแบบการโต้ตอบกันระหว่างกันอะไรอย่างนี้นะครับเราก็สามารถทำได้เลยนะโดยที่ปัดด้านขวาล่างลงมานะครับก็จะเห็นคำว่า Effect Video ให้เพื่อนๆนะครับเปิดการโต้ตอบตรงนี้นะครับสมมุติว่าโฟนทำอย่างนี้อ่ายกนิ้วให้นี่เขาก็จะ detect ได้นะครับแล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาแบบนี้เลย หรือว่าจะสองนิ้วอ่าเดี๋ยวฟิลสองนิ้วให้หน่อยนะครับอ่านี่เขาก็จะขึ้นลูกโป่งมาแบบนี้เลย ซึ่งก็จะเป็นการโต้ตอบกันนั่นเองครับหรือว่าถ้าเราอยากจะกดโต้ตอบนะครับก็สามารถกดค้างไว้ได้ที่รูปของเราแบบนี้นะแล้วก็กดเป็นรูปแบบอื่นๆก็ได้เหมือนกัน ซึ่งเราจะเห็นเป็นรูปนี่ภูกระดาษก็ได้เหมือนกัน หรือจะเป็นรูปก้อนเมฆแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นแบบนี้เออก็ทำได้เหมือนกันนะครับอ่าไหนฟิลลองกดรูปของตัวเองเล็กๆแล้วก็ลองกดโต้ตอบมาหน่อยครับนี่รูปหัวใจก็ทำได้เหมือนกันนะครับนี่หรือว่ารูปอื่นๆอ่ะลองกดอีกทีนึงนี่ก็จะเป็นรูปฝนนั่นเองอู้อ่ะอันนี้นะครับก็จะเป็นวิดีโอ reaction วิดีโอคอลเนาะที่จะเอาไว้ใช้สำหรับวิดีโอคอลกับเพื่อนๆนั่นเองหรือว่าตรงนี้นะครับเราก็สามารถตั้งเป็น portrait วิดีโอได้อ่ะสำหรับวิธีการตั้งเอฟเฟกต์วิดีโอนะครับก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับแล้วก็จะเห็นเอฟเฟกต์วิดีโอเหมือนเดิมแล้วก็จะเห็นคำว่าภาพถ่ายบุคคลตรงนี้นะครับนี่กดไปแล้วมันจะมีสามจุดนะครับตรงนี้เลือกปรับระดับความชัดลึกได้นี่เห็นหน้าโฟนไหมมันจะมีความแบบว่าเอออันนี้น้อยสุดอ่ะและอันนี้จะมากสุดนะครับกล้องที่อยู่ข้างๆก็คือเบลอไปแล้วนะตอนนี้อ่าเดี๋ยวเราจะให้ฟิลทดลองเปิดเอฟเฟกต์นะครับ อ่าอันนี้นะครับก็จะสามารถปรับเอฟเฟกต์ได้นะครับความชัดลึกด้านหลังนะครับว่าอยากจะให้ปรับระดับไหนนะครับอันนี้ก็จะเบลอมากที่สุดนะครับซึ่งก็จะเห็นได้เลยว่าฉากหลังนะครับมีความเบลอมากยิ่งขึ้นเนาะเออประมาณนี้นะครับอันนี้ก็สามารถเลือกเปิดกันได้นะครับและฟีเจอร์ถัดมาอย่างแสงไฟสตูดิโอนะครับก็สามารถปรับได้นะครับอันนี้เนี่ยก็จะอยู่ในเมนูเดียวกันเลยเนาะเลื่อนลงมานะครับก็จะเห็นคำว่าแสงไฟสตูดิโอกดไปสามจุดตรงนี้นะครับก็เลือกความเข้มได้เนาะว่าอยากจะให้ความเข้มเนี่ยเข้มแค่ไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวฟิลลองปรับมาให้หน่อยครับ นี่ก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าหน้าฟิลมีความสว่างมากขึ้นนะครับแล้วก็ฉากหลังเนี่ยมีความมืดลงนะครับเพื่อให้แบบหรือว่าเพื่อให้บุคคลที่เรากำลังสนทนาด้วยเนี่ยมีความเด่นชัดขึ้นมามากยิ่งขึ้นเนาะนี่อ่ะเดี๋ยวฟิลลองปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าเมื่อปิดไปแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าฉากหลังหรือว่าพวกใบหน้านะครับก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนาะซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะทำให้ FaceTime Video นะครับมีความลื่นไหลแล้วก็มีความ smooth มากยิ่งขึ้นนะครับช่วยลดการรบกวนนะครับสิ่งรอบตัวออกไปได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับและอันนี้นะครับก็จะเป็นการทดสอบนะครับสำหรับ FaceTime Video นั่นเองครับขอบคุณฟิลมากครับผม
และทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นความสามารถเพิ่มเติมนะครับของ iPadOS สิบเจ็ด นั่นเองครับและสำหรับความสามารถอื่นๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถย้อนกลับเข้าไปดูกันได้นะครับที่ช่อง mxphone ของเรานั่นเองครับและสำหรับใครนะครับที่มีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ครับและสำหรับวันนี้ครับโฟนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ